สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับคอกนกกระจอกเทศอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ว่า ลูกค้าที่ซื้อนกไปนี้ต้องอนุบาลนกยังไงนะครับ อันนี้คือเป็น ห้อง พักห้องอนุบาลนกนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องทำงานของช่างนะครับ อันนี้ติดกันเราก็จะทำเป็นคอกอนุบาลลูกนกกระจอกเทศ อายุหนึ่งถึงสองเดือนนะครับ โครงลักษณะคือต้องไม่ให้ฝนโดนนะครับ จะสังเกตว่า อันนี้ฝนก็จะ เข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่า ลักษณะคอกนะครับ เราต้องทำกันหมานะครับ ไม่ให้หมาเข้าไปกัดลูกนกเรานะครับ ครับ อันนี้คอกเราตัวนี้กว้างประมาณสี่เมตรนะครับ จากซ้ายไปขวานี้ก็กว้างประมาณสี่เมตรนะครับ อันนี้เป็นตาข่ายอย่างดีเลยนะครับ ก็คือกันหมาเข้าไปกัดลูกนกนะครับ ครับ อันนี้เป็นคอกอนุบาลชั่วคราวนะครับ เราทำทางเดินไว้ตรงกลางนะครับ ถ้า ลูกค้าซื้อนก ลูกนกกระจอกเทศไปนะครับ ก็แนะนำนะครับว่า คอกนี้ควรจะเป็นพื้นทรายนะครับ ทรายนี้ดีสำหรับลูกนกนะครับลูกนกก็คือจะสามารถจิกกินนะครับ เม็ดทรายเม็ดหินนะครับ เพื่อเอาไปย่อยอาหารนะครับ นะครับคอกนกก็จะเป็น ปูปูทรายไว้เลยนะครับนะครับ อันนี้ก็ขอให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ให้มันโล่งนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างของฟาร์มเราก็จะทำเป็นตาข่ายอย่างนี้นะครับ ตาข่ายนี้สูงประมาณสักเมตร ยี่สิบถึงเมตรสี่สิบก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อไม่ให้หมานะครับ มันโดดเข้าไปนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อนกไปนะครับ ลูกนกกระจอกเทศอายุหนึ่งถึงสองเดือนนี้โดนฝนไม่ได้เลยเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าโดนฝนนี้ก็จะเป็นโรคปอดบวมนะครับ ก็จะตายเร็วนะครับ นะครับ คอกนกก็จะทำเป็นประมาณสี่คูณหกหรือสี่คูณเจ็ดเมตรนะครับ นะครับคอกนี้จะเป็นอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ นะครับ ส่วนฝั่งด้านในนะก็จะเป็นนกประมาณสองเดือนขึ้นไปนะครับ ครับ ลูกค้าที่ซื้อนกไปนะครับ ไม่ว่าจะซื้อจากทางฟาร์มเราหรือว่าซื้อนกกระจอกเทศมาเลี้ยงนะครับ ครับท่านต้องทำคอกประมาณนี้นะครับ ไม่ให้ฝนสาดนะครับ ไม่ให้ฝนหรือไอมี ฝนมีอะไรนะครับ โดนโดนตัวนกนะครับ อันนี้ถาดน้ำถาดอาหารนะครับ ควรจะเป็นสเตนเลสนะครับ เพราะนกนี้จะชอบจิก พวกสเตนเลสที่เป็นเงาๆนี้คือนกจะมองเห็นง่ายนะครับ เน้นนะครับหนึ่งถึงถึงสามเดือนนี้พื้นต้องเป็นพื้นทรายนะครับ ต้องไม่โดนฝนนะครับ ความกว้างของคอกก็ประมาณสี่คูณเจ็ดเมตรนะครับ ให้นกได้วิ่งนะครับ